สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับหากคุณชื่นชอบและหลงเสน่ห์ในกีฬาฟุตบอลเราคือเพื่อนกันครับคุณผู้ชมครับก็อยู่ด้วยกันเช่นเคยอีกแล้วคุณผู้ชมกับค่ำคืนวันที่ 23 ธันวาคมครับโปรแกรมแข่งขันฟุตบอลอาจจะดูเบาบางลงไปบ้างนะครับวันนี้ก็มากับ 5 คู่ตัวเน้นหน้าช่องหน้าเชียร์ประจำค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับแต่ก่อนเราจะไปรับฟังบทวิเคราะห์ครับคุณผู้ชมครับสำหรับผลงานที่ฝากไว้กันครับคุณผู้ชมครับเอาใจแฟนบอลสายสูงครับโอ้โหเต็มแข้งเต็มข้อเต็มกระบุงเต็มกระเบื้องจริงๆครับ7คู่ที่ฝากไว้ให้กันครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเข้ามาถึง6ครับหลุดไปเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือคู่ของสตุตการ์ดครับแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ทั้งลีกนะครับเขาสูงกันหมดครับแล้วทำไมสตุตการ์ดไม่สูงอยู่คู่เดียวครับโอ้โหแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับผลประกอบการโดยรวมถือว่าเป็นบวกนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มครอบครัวและพี่ๆที่อยู่หน้าช่องด้วยนะครับมาลุยกันต่อครับกับค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับแต่ก่อนเราจะไปรับฟังบทวิเคราะห์ครับคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเปิดใจเข้ามาในกลุ่มครอบครัวนะครับคุณผู้ชมครับไม่ยากครับคุณผู้ชมครับเพียงแค่เปิดแอปพลิเคชันสีเขียวครับเพิ่มเพื่อนเข้ามาครับ @tm09 เข้ามาแล้วอย่างที่บอกครับทุกคนครับรับไปเลยครับหนังสือเทคนิคการดูราคาฟุตบอลครับไม่ว่าจะเป็น1คูณ2หน้าฟุตบอลแฮนดิแคปหน้าฟุตบอล over score เต็มเกมหน้าฟุตบอล over score ครึ่งแรกรับไปเลยแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับและที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับเป็นสมาชิกด้วยกันแล้วครับอย่าลืมไปรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมครับคุณผู้ชมครับเน้นย้ำนะครับว่าเกรดพรีเมียมนะครับไม่ใช่เกรดตลาดนัดนะครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเดียวกันครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเรามาเริ่มต้นกันที่คู่ที่ 1 กันเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับกับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับคุณผู้ชมครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของเบนฟิก้าวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเอสโตริลแล้วครับโดยผลงานของเจ้าบ้านเบนฟิก้าครับจาก 14 เกมที่ผ่านมาพวกเขาเดินหน้าได้ชัยมา 11 เกมเสมอ 2 เกมพ่ายแพ้มา 1 เกมณปัจจุบันเนี่ยรั้งอยู่อันดับที่ 3 ของกลุ่มตารางครับผลิตไปแล้ว 34 ประตูเสียเพียงแค่ 8 ประตูเท่านั้นครับถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับสำหรับทางด้านของเบนฟิก้าในแดนรับนะครับในขณะที่ด้านของเอสโตริลนะครับ 14 เกมที่ผ่านมาเดินหน้าได้ชัยมา 3 เกมเสมอไป 5 เกมพ่ายแพ้มา 6 เกมครับณปัจจุบันรั้งอยู่อันดับที่ 12 ของกลุ่มตารางผลิตไปแล้ว 12 ประตูเสียไป 21 ประตูครับในขณะที่ทางด้านของผลงาน Head to Head ในการพบเจอกันครับก็เป็นทางด้านของเบนฟิก้าเจ้าบ้านวันนี้ครับที่ทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับคุณผู้ชมครับจาก 5 เกมที่ผ่านมารวมทุกรายการให้หลังนะครับที่พบกันมาก็เป็นทางด้านของเบนฟิก้าครับที่ได้ชัยมาถึง 4 เกมเสมอไป 1 เกม โดยฝั่งของเอสโตริลเนี่ยไม่เคยเอาชนะทางด้านของเบนฟิก้าได้เลยนะครับจาก 5 เกมที่ผ่านมานะครับนัดล่าสุดครับในฤดูกาลที่ผ่านมาก็เป็นเบนฟิก้าครับในเกมนัดนั้นที่เอาชนะไปได้3-1ที่พบกันนะครับในขณะที่ทางด้านของผลงานของเบนฟิก้าครับจาก 5 เกมที่ผ่านมารวมทุกรายการ พวกเขาเดินหน้าได้ชัยมา 3 เกมเสมอมา 2 เกม นัดล่าสุดก็เป็นการไปเยือนทางด้านของนาซิองนานครับได้ชัยเหนือนาซิองนานมา2-0เสมอกันทางด้านของ AVS ฟุตบอล SAD 1-1เสมอด้านของโบรนยาน0-0ได้ชัยเหนือด้านของวิกตอเรียกิมาไลส์1-0ได้ชัยเหนือด้านของอาโรกา2-0ครับในขณะที่ทางด้านของทีมผู้มาเยือนครับ 5 เกมที่ผ่านมารวมทุกรายการพวกเขาเดินหน้าได้ชัยมาเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นพ่ายแพ้มา 2 เกมเสมอมา 2 เกมครับนัดล่าสุดครับเป็นการเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของคาซาเฟียครับโอ้โหไม่รอดครับโดนคาซาเฟียไปคาบ้าน2-0ครับเสมอด้านของสปอร์ติ้งบรากา2-2ได้ชัยเหนือด้านของฟามาริคา2-1เสมอกันด้านของ AVS ฟุตบอล SAD 0-0และพ่ายแพ้ต่อด้านของปอโต4-0ครับโดยคาดการณ์ในเรื่องของขุมกำลังวันนี้ครับเบนฟิก้าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทัพมาโดยด้านของโอคูนโคคู อีวานกรอฟาสฟิลิช อังเดรดิมาเรียรวมไปถึงทางด้านของอันบาโรเฟนันเดสนะครับวันนี้พร้อมลงสนามช่วยทีมครับ ในขณะที่ด้านของทีมผู้มาเยือนครับเอสโตริลจะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทัพมาโดยทางด้านของอาเรฮันโดรมาเกสโจอัวอันโตนิโอแอนทูเนสคาวัน เอเดคอสตารวมไปถึงด้านของจอร์แดนโฮโกรฟนะครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามช่วยทีมเช่นเดียวกันครับก่อนเกมวันนี้ครับความได้เปรียบก็ตกอยู่ทางฝั่งของเบนฟิก้าครับแต่ทว่าข้อแม้ของเบนฟิก้าวันนี้ที่เปิดมาเนี่ย 2.5 ครับคุณผู้ชมครับข้อแม้ต้องการถึง3ประตูเพื่อจะผ่านด่านนี้ไปได้ครับคุณผู้ชมครับโอ้โหดูแล้วค่อนข้างเยอะเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับ และถ้าเรามาเทียบจากสถิติที่ผ่านมาจาก 5 เกมให้หลังสุดเนี่ยนะครับเบนฟิก้าพวกเขาเอาชนะด้านของเอสโตริลได้ก็จริงนะครับแต่ว่าไม่เคยข้ามกำแพงถึง 3 ขั้นแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับดังนั้นแล้วครับฟุตบอลคู่นี้ครับมองว่าเบนฟิก้าวันนี้เนี่ยพวกเขาได้ชัยแน่นอนครับคุณผู้ชมครับแต่ทว่ากำแพงที่เปิดมาค่อนข้างสูงเหลือเกินครับฉะนั้นแล้วครับฟุตบอลคู่ที่1ครับจะเลือกเชียร์ประฝั่งของพระรองอย่างเอสโตริลครับมองแล้วแพ้ไม่เกิน3ประตูครับไปลุยกันต่อในคู่ที่2ครับยังคงอยู่ที่โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับวันนี้วิกตอเรียกิมาไลส์นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของนาซิอองนานครับคุณผู้ชมครับโดยผลงานของเจ้าบ้านวิกตอเรียครับจาก 14 เกมที่ผ่านมาได้ชัยมา 6 เกมเสมอมา 4 เกมพ่ายแพ้มา 4 เกมครับ ณเวลานี้รั้งอยู่อันดับที่ 6 ของกลุ่มตารางครับผลิตมาแล้ว 18 ประตู เสียไป 14 ประตูครับในขณะที่ด้านของนาซิองนานครับจาก 14 เกมที่ผ่านมาเดินหน้าได้ชัยมาเพียงแค่ 3 เกมเท่านั้น เสมอมา 3 เกมพ่ายแพ้มา 8 เกมครับณเวลานี้เนี่ยรั้งอยู่อันดับที่ 15 ของกลุ่มตารางคะแนนครับผลิตมาแล้ว 8 ประตู เสียไปถึง 19 ประตูครับส่วนทางด้านของผลงาน Head to Head ในการพบเจอกันครับไม่ห่างกันครับคุณผู้ชมครับก็เรียกว่ากินกันไม่ลงสักเท่าไหร่นะครับวิกตอเรียเนี่ยได้ชัยมา 2 เกมนะครับโดยทางด้านของนาซิองนันก็ได้ชัยมา 2 เกมเช่นเดียวกันนะครับเสมอกันไป 1 เกมครับจาก 5 เกมให้หลังสุดในการพบเจอกันมานะครับนัดล่าสุดเนี่ยต้องย้อนกลับไปในปี 2021 นะครับคุณผู้ชมครับในฤดูกาลปี 2021 เนี่ยไปกลับเนี่ยก็เป็นทางด้านของวิกตอเรียกิมาไลท์เนี่ยได้ชัยมา 1 เกมนะครับแล้วก็นาซิองนานได้ชัยมา 1 เกมก็เรียกได้ว่าเป็นฟุตบอลบ้านใครบ้านมันเลยครับคุณผู้ชมครับในขณะที่ด้านของผลงานณปัจจุบันครับจาก 5 เกมให้หลังสุดนะครับก็เป็นทางด้านของวิกตอเรียกิมาไลท์นะครับพวกเขาเดินหน้าได้ชัยมา 2 เกมนะครับเสมอมา 2 เกม แล้วก็หลุดพ่ายแพ้มา 1 เกมครับก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเป็นการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟิออเรนติน่านะครับในเกมฟุตบอลถ้วยเนี่ยพวกเขาสามารถยันเสมอฟิออเรนติน่าได้1-1 เสมอกันด้านของเรียวอาฟ2-2 ได้ชัยเหนือด้านของเซนกันเลน4-1พ่ายแพ้ต่อด้านของเบนฟิก้า1-0 แล้วก็ได้ชัยเหนือด้านของกิวิซันเต้ครับ4-0 เลยนะครับในขณะที่ทางด้านของทีมผู้มาเยือนครับจาก 5 เกมที่ผ่านมาสะกดคำว่าชัยชนะเจอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับเกมนัดล่าสุดครับเป็นการเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเบนฟิก้าครับโอ้โหต้านทานเบนฟิก้าไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชมครับพ่ายแพ้ไป2-0 ได้ชัยเหนือด้านของโมไรเรนเซ่1-0พ่ายแพ้ต่อด้านของกิวิเซนเต้2-1 เสมอกันด้านของบาวิสตา0-0 แล้วก็พ่ายแพ้ต่อด้านของอามาโดราครับ2-0ครับโดยขุมกำลังวันนี้ครับคาดการณ์ว่าวิกตอเรียกิมาไลฟ์เจ้าบ้านจะมาในระบบ 4-3-3 ครับคุณผู้ชมครับนำทัพมาโดยทางด้านของนูโนซานโตสไกอีโอมาซูซินวารวมไปถึงทางด้านของทีเอโกราฟาเอลไมอาซินวาครับคุณผู้ชมครับวันนี้พร้อมลงสนามช่วยทีมครับในขณะที่ด้านของนาซิองนานครับก็จะมาในระบบ 4-4-2 ครับคุณผู้ชมครับนำทัพมาโดยทางด้านของอาวินแอปเปีย ลูอิสเอสเตเวส กัตตาโวกาเซียรวมไปถึงทางด้านของนิเกลโทมัสครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามช่วยทีมเช่นเดียวกันครับก่อนเกมวันนี้ครับก็เป็นทางด้านของวิตอเรียกิมาไลฟ์นะครับที่มีความได้เปรียบในการเล่นในรังครับคุณผู้ชมครับวันนี้ข้อแม้ของกิมาไลฟ์เนี่ยต้องการ1ประตูเพื่ออิ่มครึ่งนะครับ2ประตูเพื่ออิ่มเต็มครับคุณผู้ชมครับแต่ถ้าว่าหากเจาะลึกจริงๆแล้วครับคุณผู้ชมครับเกมฟุตบอลคู่นี้ครับกิมาไลฟ์เมื่อไหร่ที่พวกเขาได้เฝ้ารังครับค่อนข้างที่จะทำผลงานดีมากๆในฤดูกาลนี้ครับคุณผู้ชมครับ ดังนั้นแล้วครับคุณผู้ชมครับจาก Head to Head ในการพบเจอกันเนี่ยนะครับผลงานของทั้งคู่เนี่ยไม่ได้ต่างกันมากครับคุณผู้ชมครับแต่ทว่าฤดูกาลนี้ครับต้องยอมรับว่ากิมาไลฟ์มาแรงจริงๆครับแล้ววันนี้ได้เฝ้ารังเนี่ยมองว่ากิมาไลฟ์จะเก็บ3แต้มได้ในที่สุดครับดังนั้นแล้วครับฟุตบอลในคู่ที่2ครับเลือกเชียร์ประฝั่งของวิกตอเรียกิมาไลฟ์ดูแล้วมี3คะแนนเลือกลุ้นหาประตูที่2ได้ครับไปลุยกันต่อในคู่ที่3ครับคุณผู้ชมครับย้ายมาที่กันโซซิเรียอิตาลีกันบ้างครับคุณผู้ชมครับวันนี้ฟิออเรนติน่าจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของอูดิเนเซ่ครับคุณผู้ชมครับ โดยเจ้าบ้านฟิออเรนติน่าครับจาก15เกมที่ผ่านมาเดินหน้าได้ชัยมา9เกมครับเสมอไป4พ่ายแพ้มา2เกมณปัจจุบันรั้งอยู่อันดับที่5ของกลุ่มตารางคะแนนครับผลิตไปแล้ว28ประตูเสียไป11ประตูในขณะที่ด้านของอูดิเนเซ่เองครับ16เกมที่ผ่านมาได้ชัยมา6เกมเสมอมา2เกมพ่ายแพ้มา8เกมณปัจจุบันรั้งอยู่อันดับที่9ของกลุ่มตารางคะแนนผลิตมาแล้ว19ประตูเสียไปถึง25ประตูแล้วครับส่วนทางด้านของผลงาน Head to Head ในการพบเจอกันครับคุณผู้ชมครับฟิออเรนติน่าพวกเขาได้ชัยเหนือทางด้านของอูดิเนเซ่มา2เกมเช่นเดียวกับอูดิเนเซ่ก็ได้ชัยเหนือด้านของฟิออมา2เกมเช่นเดียวกันครับเกมนัดล่าสุดครับที่พบเจอกันมาในฤดูกาล 2024 ครับก็เป็นในบ้านของฟิออเรนติน่านะครับเสมอกันไปในเกมนั้นๆครับ2-2ครับในขณะที่ด้านของผลงานจาก5เกมที่ผ่านมารวมทุกรายการของฟิออเรนติน่าพวกเขาเดินหน้าได้ชัยมา2เกมเสมอไป2เกมหลุดพ่ายแพ้มา1เกมครับเกมนั้นล่าสุดเนี่ยนะครับไปเยือนทางด้านของวิกตอเรียกิมาไลฟ์นะครับในเกมฟุตบอลถ้วยนะครับเสมอกิมาไลฟ์มา1-1พ่ายแพ้ต่อด้านของโบโลญญา1-0ได้ชัยเหนือด้านของ LAS เคลิน 7-0 ได้ชัยเหนือด้านของกายารี1-0 และเสมอกันด้านของเอมโปรีครับ1-1ในขณะที่ด้านของอูดิเนเซ่ครับคุณผู้ชมจาก5เกมที่ผ่านมารวมทุกรายการนะครับพวกเขาเดินหน้าได้ชัยมาเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับพ่ายแพ้ไปถึง3เกมและเสมอมา1เกมครับเกมนัดล่าสุดเป็นการไปเยือนในด้านของอินเตอร์มิลานครับก็ต้านทานอินเตอร์มิลานไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชมครับพ่ายแพ้ไป2-0พ่ายแพ้ต่อด้านของนาโปลี3-1ได้ชัยเหนือด้านของมอนซ่า1-2พ่ายแพ้ต่อด้านของเจนัว2-0และเสมอด้านของเอมโปรี1-1ครับในขณะที่คาดการณ์ในเรื่องของขุมกำลังวันนี้ครับฟิออเรนติน่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับนำทัพมาโดยทางด้านของอันเบิร์ตกุดมุนซันคริสเตียนคูอาเม่โรเรนโดเมนตาโกรารวมไปถึงทางด้านของนานิอาโมอิโคเน่ครับวันนี้พร้อมลงสนามช่วยทีมครับในขณะที่ทางด้านของอูดิเนเซ่ครับก็จะมาในระบบ 3-5-2 ครับนำทัพมาโดยทางด้านของฟอริยองโตแวง คิงลี่เฮฮีซูบีเอ เยสเปอร์คาสตรอมรวมไปถึงทางด้านของซานติออฟริสครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามช่วยทีมเช่นเดียวกันครับก่อนเกมวันนี้ครับทุกสำนักก็ให้ทางด้านของฟิออเรนติน่านะครับเหนือกว่าครับวันนี้ข้อแม้ของฟิออเรนติน่าต้องการ1ประตูเพื่อยก2ประตูเพื่ออิ่มเต็มครับคุณผู้ชมครับแต่ถ้าว่าผมดูแล้วครับฟิออเรนติน่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่งานง่ายของพวกเขาครับในการที่จะพบกับอูดิเนเซ่และเก็บ3แต้มในบ้านของพวกเขานะครับ คู่นี้เนี่ยผมมองไปทาง over score ครับการเปิดตัวของ over score เนี่ยนะครับเปิดมาที่ 2.5 ครับคุณผู้ชมครับคู่นี้มีค่าเฉลี่ยในการเข้าทำประตูค่อนข้างดีครับคุณผู้ชมครับโดยผลงานจาก 5 เกมที่ผ่านมาส่วนใหญ่แล้วก็จะยืนพื้นอยู่ที่ 2 ประตูครับคุณผู้ชมครับในขณะที่ด้านของผลงานฤดูกาลนี้ครับคุณผู้ชมครับฟิออเรนติน่าเนี่ยพวกเขาค่าเฉลี่ยของการเข้าทำประตูเนี่ย2 ประตูต่อ 1 เกมครับในขณะที่ด้านของอูดิเนเซ่เองเนี่ยนะครับค่าเฉลี่ยในการเข้าทำประตูก็ 1 ประตูต่อ 1 เกมเป็นอย่างน้อยนะครับคุณผู้ชมครับดังนั้นแล้วครับฟุตบอลคู่นี้เนี่ยผมมองว่าจะจบที่ 3 ประตูครับคุณผู้ชมครับดูแล้วเราไปยืนที่หน้าฟุตบอล over 2.5 น่าจะปลอดภัยที่สุดครับคุณผู้ชมครับฉะนั้นแล้วครับในคู่ที่ 3 ครับเลือกเชียร์ไปที่ over score ครับ 2.5 ดูแล้วน่าจะข้ามได้ไม่ยากครับไปลุยกันต่อในคู่ที่ 4 ครับคุณผู้ชมครับยังคงอยู่ที่กันโซซีเรียอาอิตาลีนะครับวันนี้อินเตอร์มิลานครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของโคโมครับคุณผู้ชมครับโดยผลงานของเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานครับ 15 เกมที่ผ่านมาเดินหน้าได้ชัยมา 10 เกม เสมอมา 4 เกมพ่ายแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับณเวลานี้เนี่ยรั้งอยู่อันดับที่ 3 ของกลุ่มตารางคะแนนครับผลิตมาแล้ว 40 ประตูครับเสียไปเพียงแค่ 15 ประตูครับคุณผู้ชมครับโอ้โหฤดูกาลนี้อินเตอร์เนี่ยเขามาเยอะมาแยะยิงจริงยิงจังจริงครับในขณะที่ด้านของโคโม่ครับคุณผู้ชมครับแข่งมากกว่า 1 นัดนะครับ 16 เกมที่ผ่านมาพวกเขาได้ชัยมาเพียงแค่ 3 เกมเสมอไป 6 เกมและพ่ายแพ้ไปถึง 7 เกมครับณเวลานี้เนี่ยรั้งอยู่อันดับที่ 16 ของกลุ่มตารางคะแนนครับผลิตมาแล้ว 18 ประตูเสียไปถึง 28 ประตูครับส่วนผลงาน Head to Head ในการพบเจอกันครับคุณผู้ชมครับเกมฟุตบอลคู่นี้พบเจอกันมาเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับก็ต้องย้อนกลับไปในปี 2012 ครับเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานครับที่ได้ชัยเหนือด้านของโคโมมาในเกมนั้นๆ3-2ครับคุณผู้ชมครับในขณะที่ด้านของผลงานของอินเตอร์มิลานเจ้าบ้านวันนี้ครับคุณผู้ชมครับจาก 5 เกมที่ผ่านมารวมทุกรายการพวกเขาเดินหน้าได้ชัยมาถึง 4 เกมหลุดพ่ายแพ้มาเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับเกมนัดล่าสุดครับเป็นการเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของอูดิเนเซ่ครับกดอูดิเนเซ่ไป2-0ได้ชัยเหนือด้านของลาซิโอไปถึง6-0มีหลุดพ่ายแพ้เลเวอร์คูเซ่นในเกมฟุตบอลคัดเลือก UCL ครับ1-0ได้ชัยเหนือด้านของปาม่า3-1และได้ชัยเหนือด้านของอาร์บีแลมซิกครับ1-0ครับในขณะที่ด้านของโคโม่ครับโอ้โหหนักไปทางเสมอนะครับสำหรับนั่งโคโม่เสมอไปถึง 3 เกมจาก 5 เกมที่ผ่านมารวมทุกรายการสะกดคำว่าชัยชนะเจอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับพ่ายแพ้มา 1 เกมครับคุณผู้ชมครับเกมนัดล่าสุดเนี่ยเป็นการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโรม่าครับได้ชัยเหนือโรม่าแบบไม่คาดคิดครับคุณผู้ชมครับ2-0เสมอด้านของ AC เวนิส2-2เสมอด้านของมอนซ่า1-1พ่ายแพ้ฟิออเรนติน่า2-0และเสมอด้านของเจนัวครับ1-1ครับโดยคาดการณ์ในเรื่องของขุมกำลังครับคุณผู้ชมครับวันนี้คาดการณ์ว่าอินเตอร์มิลานจะมาในระบบ 3-1-4-2 ครับคุณผู้ชมครับนำทัพมาโดยทางด้านของเราตาโรมาติเนส มาคุสตูราม เฮนริกมาติคยานรวมไปถึงทางด้านของนิโคโรบาเรราครับวันนี้พร้อมลงสนามช่วยทีมเต็มที่ครับ ในขณะที่ด้านของโคโมครับวันนี้คาดการณ์ว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับนำทัพมาโดยทางด้านของอันเดรียนเบรอตติ กาเบรียลสเตเฟสซาลูคัสดาฮันฮารวมไปถึงทางด้านของนิโคลัสพาร์ตมาติเนสวันนี้ก็พร้อมลงสนามช่วยทีมเช่นเดียวกันครับก่อนเกมวันนี้ครับคุณผู้ชมครับก็เป็นทางด้านของงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับที่มีความได้เปรียบในทุกแง่มุมมองครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับข้อแม้ของอินเตอร์มิลานเนี่ยต้องการ2ประตูเพื่ออิ่มครึ่ง3ประตูเพื่ออิ่มเต็มนะครับคุณผู้ชมครับผมดูแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับด้วยข้อแม้แบบนี้ไม่ได้เยอะแยะอะไรสำหรับอินเตอร์มิลานในชั่วโมงนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นของแพงที่น่าลงทุนครับคุณผู้ชมครับความได้เปรียบเนี่ยตกอยู่ที่เจ้าบ้านแบบ 100% ครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพของทีมเวิร์กเรื่องคุณภาพของตัวผู้เล่นในเรื่องของผลงานณปัจจุบันและผลงานจาก Head to Head ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับก็ยังมองว่าวันนี้ไอ้งูใหญ่แล้วครับที่จะเผด็จศึกทางด้านของโคโมไปได้ในที่สุดครับดูแล้วครับเกมฟุตบอลคู่นี้มีโอกาสที่อินเตอร์มิลานจะยิงขาดครับคุณผู้ชมครับดังนั้นเลือกเชียร์ไปฝั่งของอินเตอร์มิลานในคู่ที่4ครับเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับไปลุยกันที่ลีกวันอังกฤษนะครับวันนี้ครับคราวทาวจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเบอร์มิงแฮมซิตี้ครับคุณผู้ชมครับโดยผลงานของเจ้าบ้านอย่างคราวทาวครับคุณผู้ชม19เกมที่ผ่านมาเดินหน้าได้ชัยมา5เกมเสมอมา4เกมพ่ายแพ้มา10เกมครับณปัจจุบันเนี่ยรั้งอยู่ในกลุ่มตารางอันดับที่21ครับคุณผู้ชมครับผลิตมาแล้ว20ประตูแต่ทว่าเสียไปถึง32ประตูครับคุณผู้ชมครับในขณะที่ด้านของเบอร์มิงแฮมซิตี้ครับคุณผู้ชมครับแข่งน้อยกว่า1นัดนะครับ18เกมที่ผ่านมาพวกเขาเดินหน้าได้ชัยมา13เกมเสมอมา3เกมพ่ายแพ้มาเพียงแค่2เกมเท่านั้นนะครับณปัจจุบันเนี่ยรั้งอยู่อันดับที่2ของกลุ่มตารางคะแนนครับคุณผู้ชมครับผลิตมาแล้ว34ประตูเสียไป16ประตูครับในขณะที่ด้านของผลงาน Head to Head ครับคุณผู้ชมครับย้อนกลับไปไกลนิดนึงครับในปี 2017 คู่นี้เนี่ยพบเจอกันมาเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับนัดนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นทางด้านของเบอร์มิงแฮมครับที่เปิดบ้านถล่มคราวเทาไปถึง5-1ครับคุณผู้ชมครับในขณะที่ทางด้านของผลงานของคราวเทาเจ้าบ้านวันนี้ครับจาก5เกมที่ผ่านมารวมทุกรายการพวกเขาได้ชัยมา2เกมพ่ายแพ้มา2เกมเสมอมา1เกมครับคุณผู้ชมครับเกมนัดล่าสุดครับเป็นการเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของปีเตอร์โบโรครับพ่ายแพ้ปีเตอร์โบโรไปแบบฉิวเฉียดครับ4-3ได้ชัยเหนือด้านของชาวตันแอตแลนติก2-1พ่ายแพ้ต่อด้านของรินคอนซิตี้3-4ได้ชัยเหนือด้านของรอตเทอร์แฮมยูไนเต็ด1-0และเสมอด้านของบริสตอลโรเวอร์ครับ0-0ครับในขณะที่ด้านของเบอร์มิงแฮมซิตี้ครับคุณผู้ชมครับผลงานเนี่ยต่างกันสิ้นเชิงครับคุณผู้ชมครับ5เกมที่ผ่านมารวมทุกรายการของเบอร์มิงแฮมพวกเขาเดินหน้าได้ชัยมา5เกมติดต่อกันแล้วครับ นัดล่าสุดครับเป็นการเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของบริสตอลโรเวอร์นะครับพวกเขาได้ชัยเหนือบริสตอลโรเวอร์2-0 ได้ชัยเหนือด้านของเอสเซเตอร์ซิตี้2-1 ได้ชัยเหนือบาสลีย์2-1 ได้ชัยเหนือด้านของสต็อปพอร์ตเคาน์ตี้2-0 ได้ชัยเหนือด้านของแบล็กพูล2-1 ครับถือว่าผลงานของเบอร์มิงแฮมเนี่ยชัดเจนมากๆครับคุณผู้ชมครับในขณะที่ด้านของขุมกำลังวันนี้ครับคุณผู้ชมครับคาดการณ์ว่าคราวทาวเนี่ยจะมาในระบบ 3-5-2 ครับนำทัพมาโดยด้านของวิลสวานโทราโซวันมิอาเดเยนโมรวมไปถึงทางด้านของแม็กแอนเดอร์สันครับวันนี้พร้อมลงสนามช่วยทีมครับในขณะที่ด้านของเบอร์มิงแฮมครับวันนี้ก็จะมาในระบบ 3-4-1-2 นะครับนำทัพมาโดยตัวเก่งอย่างทางด้านของอัลฟิเม่ โทโมกิอิวาตะ เคชีแอนเดอร์สันนะครับรวมไปถึงทางด้านของเจสตาเฟนนะครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามช่วยทีมเต็มที่เช่นเดียวกันครับก่อนเกมวันนี้ครับคุณผู้ชมครับก็หลายสำนักครับก็มองว่าด้านของเบอร์มิงแฮมครับดูดีกว่าชัดเจนครับคุณผู้ชมครับความได้เปรียบวันนี้ครับตกอยู่ที่เจ้าบ้านอย่างคราวเท้าครับคุณผู้ชมครับแต่ทว่าผลงานของเบอร์มิงแฮมมันชัดเจนซะเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับ Head to Head ในการพบเจอกันเนี่ย1ครั้งเท่านั้นครับแต่ทว่าในเกมนั้นๆก็เป็นเบอร์มิงแฮมที่ถล่มไปถึง5-1ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ข้อแม้ของเบอร์มิงแฮมครับต้องการ1ประตูเนี่ยไม่เพียงพอนะครับคุณผู้ชมครับต้องการถึง2ประตูครับถึงจะอิ่มครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้ครับคุณผู้ชมครับดูแล้วก็เป็นทางด้านของเบอร์มิงแฮมครับที่มีความชัดเจนมากกว่านะครับคุณผู้ชมครับแต่ทว่าผมเองเนี่ยก็ยังไม่ค่อยอยากเสี่ยงสักเท่าไหร่ครับสำหรับเบอร์มิงแฮมครับคุณผู้ชมครับเพราะอะไรครับเพราะว่าจากผลงานในเกมเยือนของเบอร์มิงแฮมเนี่ยนะครับพวกเขามักจะเอาชนะคู่แข่งได้ก็จริงครับแต่ว่าชนะไม่ค่อยขาดสักเท่าไหร่ครับคุณผู้ชมครับดังนั้นแล้วครับฟุตบอลคู่นี้ครับจากการเปิดตัว over score ครับ 2.5-3 ตรงนี้ผมว่าสวยสุดแล้วครับคุณผู้ชมครับ play safe ได้อีกด้วยครับคุณผู้ชมครับดังนั้นแล้วคู่นี้เลือกเชียร์พลังฝั่งของ Over Score 2.5-3 มองแล้วมีโอกาสที่คราวทาวเนี่ยจะยัดเยียดประตูใส่หน้าของเบอร์มิงแฮมได้เช่นเดียวกันครับสกอร์คู่นี้คาดว่าจะจบ 2-1 ถึง 3-1 ครับคุณผู้ชมครับเลือกเชียร์ไปที่ Over Score 2.5-3 ดูแล้วปลอดภัยที่สุดครับและนี่ก็คือ 5 คู่หน้าช่องหน้าเชียร์ประจำค่ำคืนวันที่ 23 ธันวาคมนี้ครับคุณผู้ชมครับในขณะที่ฟุตบอลอาจจะดูเบาบางลงไปบ้างครับคุณผู้ชมครับแต่ทว่าหน้าช่องหน้าเชียร์ของเราก็มีมาฝากพี่ๆเช่นเคยครับมีอะไรกันบ้างเรามารับฟังบทสรุปกันอีกสักหนึ่งครั้งครับคุณผู้ชมครับในคู่ที่1ครับคุณผู้ชมครับเบนฟิก้าวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเอสโตริลครับคุณผู้ชมในเวลา 01:45 น.ตามเวลาบ้านเราครับคุณผู้ชมครับดูแล้วคู่นี้ครับเบนฟิก้าเนี่ยเหนือกว่าชัดเจนครับคุณผู้ชมครับแต่ทว่าจากผลงานที่ผ่านมาในการพบเจอกันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเบนฟิก้าไม่เคยเอาชนะเอสโตริลได้ มากถึง 3 ประตูครับคุณผู้ชมครับ ดังนั้นแล้วครับจากการเปิดตัวเนี่ยยังมองว่าวันนี้น่าสนใจที่ทางฝั่งของพระรองอย่างเอสโตริลมากกว่า ให้เลือกเชียร์ไปทางฝั่งของพระรองอย่างเอสโตริลครับดูแล้วแพ้ไม่เกิน 3 ประตูในคู่ที่ 1 ครับส่วนในคู่ที่ 2 ครับคุณผู้ชมครับวิกตอเรียกิมาไลฟ์นะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของนาซีอองนานครับคุณผู้ชมครับคู่นี้ดูแล้วก็เป็นทางฝั่งของกิมาไลฟ์ครับคุณผู้ชมครับที่ดูดีกว่านะครับวันนี้เลือกเชียร์ไปทางฝั่งของกิมาไลฟ์ดูแล้วมี 3 แต้มครับคุณผู้ชมครับคู่ที่ 3 ครับคุณผู้ชมครับฟิออเรนติน่าวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของอูดิเนเซ่ครับคุณผู้ชมครับฟุตบอลคู่นี้ดูแล้วไม่ง่ายครับคุณผู้ชมครับเลือกหนีไปฝั่งของ over score ครับ 2.5 ลุ้น 3 ประตูในคู่นี้ครับคุณผู้ชมครับส่วนในคู่ที่ 4 ครับคุณผู้ชมครับอินเตอร์มิลานวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของโคโมครับคุณผู้ชมครับวินาทีนี้ต้องบอกว่าโคโมไม่ใช่คู่ต่อกรของอินเตอร์มิลานครับข้อแม้วันนี้ของอินเตอร์มิลานต้องการ 2 ประตูเพื่ออิ่มครึ่ง 3 ประตูเพื่ออิ่มเต็มครับคุณผู้ชมครับมองแล้วยังไงอินเตอร์มิลานมี 3 แต้มแน่นอนครับประตูที่ 2 มาไม่ยากครับคุณผู้ชมครับวันนี้อินเตอร์มิลานน่าจะถล่มทางด้านของโคโมไปได้ในสุดครับเลือกเชียร์ไปทางฝั่งของอินเตอร์มิลานในคู่ที่ 4 ครับคุณผู้ชมครับและปิดท้ายกันที่ลีกวันอังกฤษครับคุณผู้ชมครับวันนี้คราวทาวจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบอร์มิงแฮมซิตี้ครับคุณผู้ชมครับดูแล้วเนี่ยครับก็เป็นทางด้านของเบอร์มิงแฮมครับที่ชัดเจนมากกว่านะครับแต่ทว่าผมมองว่าเบอร์มิงแฮมวันนี้ไปเยือนครับคุณผู้ชมครับเกมเยือนไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่เบอร์มิงแฮมชนะได้ก็จริงครับแต่มองว่าไม่ขาดมากครับคุณผู้ชมครับเลือกหนีไปฝั่งของ over score ครับลุ้น 3 ประตูคู่นี้ดูแล้ว play safe มากกว่านะครับในคู่ปิดท้ายคู่ที่ 5 ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือ 5 คู่หน้าช่องหน้าเชียร์ประจำค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับส่วนคุณผู้ชมท่านใดครับที่ต้องการตัวเน้นเพิ่มเติมครับรวมไปถึงทางด้านของชุดโครงการดีๆครับและกลุ่มนำฟุตบอลสดครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับในกลุ่มครอบครัวของ ไทม์ แอนฟิลด์ นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับขอให้ท่านโชคดีครับเล่นฟุตบอลอย่างมีสติแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยครับสวัสดีครับ